And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine.
ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ไม่ต้องตัด
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Go Pro Here We Go ใน part ของรด.เขาชนไก่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ 4 นะครับภารกิจวันนี้คือตอนเช้านะครับจะเป็นการเข้าตีนะครับเข้าตีในรูปแบบของกองร้อยนะครับคือกองร้อยเรามีประมาณ กี่หมวดวะ3หมวด 3หมวดหมวดละ5หมู่ถ้า5 ถึง 6หมู่ถ้าจำไม่ผิดนะคือเราจะทำการเข้าตีทั้งหมดนะครับคือเป็นแบบหน้ากระดานยาวเลยครับช่วงเช้า คือเราจะเดินจากที่เราเคยเดินกันทุกวันนะครับจะไกลกว่าเดิมนิดนึงนะครับจากตรงนี้คือเราเดินยังไม่ถึงนะคือต้องเดินเข้าไปข้างในอีก ซึ่งแม่งโคตรไกลเลยจริงๆนะครับแต่ตอนเข้าตีตอนเช้าคือผมไม่ได้ถ่ายนะครับคือว่ามันทุลักทุเลเหนื่อยมากนะครับแล้วก็มาตัดตอนที่ เรามานั่งพักคือทุกคนนี่กลายเป็นแบทแมนอีกเลยทีเดียวนะครับขอบตา ดำทุกคนนะครับ แต่ก็ สนุก 10% แหละ มาช่วงบ่ายจะเป็นการตั้งรับนะครับโดยการที่ ครูฝึกจะให้เราทำการขุดหลุมนะครับขุดหลุมให้เรานอน <laughs> คือช่วงบ่ายไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่นอนเฉยๆขุดหลุมเสร็จก็รอเขา ติดต่อวอกันนะครับจะมีระเบิดลง เราก็ตั้งรับเป็นแนวนะครับ ไม่มีอะไรมากครับตอนบ่ายแค่นอนเฉยๆผมนี่หลับไปหลายตื่นอยู่นะครับหลังจากที่ขุดหลุมเสร็จแล้วเราแค่ประทับปืนเล็งไปเฉยๆ แต่ช่วงบ่ายนี่คือตอนที่ขุดหลุมมันจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่า ครูฝึกเขาให้เวลา1ชั่วโมงกว่านะครับในการทำหลุม ที่หลบภัยนะครับ อันนี้เป็นเพื่อน จำไม่ได้แล้วขอโทษที ครับสภาพหน้าก็คือจะแบบ กูมาทำอะไรที่นี่วะชีวิต กูต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะ คือทุกคนตาลอยนะฮะตาลอยทุกคนเลยเหนื่อยมาก เหนื่อยตั้งแต่ตอนที่เข้าตีตอนเช้านะครับ ไม่มีอะไรเลยแค่อยู่เฉยๆตอนบ่าย คิดได้แต่ในใจว่าโอ้กูมาทำอะไรที่นี่ กูมาทำอะไรเกิดมาทำไมเพื่ออะไร แล้วใดๆคือตัวเองหาท่านอนตัวเองไม่เจอนะฮะ ก็ ขดเมื่อยๆอย่างนั้นนะ หลังจากนั้นแล้วก็ทำการ อพยพนะครับคือจบภารกิจการตั้งรับช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับกัน ซึ่งวันนี้ได้กลับเร็วนะครับกลับประมาณช่วง 4 โมงเย็นนะครับ
ไหน
ตรงคอเนี่ย
อันเนี้ยนะ
เออไม่ใช่ตรงนี้นะอันนี้
ถูกยังลึก
คือแม่งขุดไม่เกรงใจหลุมข้างหลุมเลยนะ
งงเงี้ยงงเงี้ยนะมึง หมดแล้วจบภารกิจเย้ ที่เหลือเดินกลับ ที่เหลือเดินกลับ
หมวดตั้มครับหมวดตั้มครับตอนนี้เราจะเดินไปไหน
ครับผม ตอนนี้เราจะไปหาโอแม่สาวน้อยกันนะฮะ ใช่ครับโอแม่สาว
เราจะไปเด็ดศึกใช่ไหม
ใช่ศึกเลย
ทำไมพี่เอิร์ธเป็นคนอย่างนี้ครับ
เนี่ย
หายหี
แล้วพอกูตัดลง YouTube มึงก็มาบ่นกู ว่ามึงไม่ให้เกียรติมึง เดี๋ยวมึงมาบ่นกูไอ้สัตว์
ตัดทิ้งแล้ว
ไม่
เมื่อเช้าผีเหม็นไม่เหม็นก็ต้องถามคุณเอิร์ธเอานะครับเพื่อนเรานอนสลบเลยอะ รับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่ อีโต้ตก
ตกได้ไงวะ มันขาดเหรอ
มันน่าจะหล่น กระเป๋ามันย้วย
ใช่ผมจะรู้กระเป๋าเลยเหรอ
มันน่าจะย้วยออกมา โอเคเคลียร์ โอ้โหนี่
ครับเราก็เดินทางกันกลับนะครับ ช่วงเดินทางกลับนี่แปลว่าเป็นอะไรที่ เหนื่อยโคตรๆนะครับ ทั้งวัน
โอ้ลมดินเว้ย
อยู่แต่กระแดด แล้วต้อง เดิน
พัดมาอีกพัดมาอีก
แบกปืนกันกลับอีกนะฮะ ครับหลังจากที่เราเข้าถึงที่พักแล้วนะฮะช่วงเย็น ประมาณ6โมงถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมีกิจกรรมคือเรียนรู้การทำฝายชะลอน้ำนะครับเพื่อทำภารกิจวันพรุ่งนี้ต่อไป แล้วเราก็เข้าที่พักนะครับไม่มีอะไรมากอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนอนไวด้วย4 ทุ่มกว่านอนเลยนะฮะ แต่วันนี้นะครับก็แจ็คพอตที่ว่าเต็นท์ผม ได้เข้าเวรนะครับซึ่งผมก็ไม่ติดอะไรมากเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วก็เลยอ่ะ ชิวๆไป แต่ว่า ด้วยที่วันที่หมวดมันยังมีคนเหลือเยอะอยู่เขาก็เฉลี่ยให้คนละชั่วโมงกว่านะครับ ผมก็เข้าเวรกับบัดดี้ เฝ้าแทงน้ำนะครับกลัวแทงน้ำหาย กลัวจะมีใครมาลักขโมยแทงน้ำ ถือว่าโอเคครับยืนชิวๆไปไม่มีอะไรมาก ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆแต่ใจนึงก็อยากเจออยู่นะที่แบบเขาอาจจะมีเรื่องเล่าที่เขาชนไก่ ที่ว่า มีเรื่องบรรดาแปลกๆมากมายคืออยากเจออยู่แต่ว่า เราก็ขอไม่ลองดีแล้วกันนะ แล้วก็ยืนชิวๆไปครับ ยืนเฝ้าที่จุดรวมพลนะครับจุดรวมพลกับเต็นท์ก็คือห่างกันแค่นี้เลยนะฮะ แค่แบบวิ่งฮึบเดียวก็ถึงแล้วแต่ก็ยังมีคนช้าอยู่ดีนะครับ
เจ็ดพัดกันอีกแค่ แต่
และนี่ก็คือทั้งหมดของวันที่
มียอกเรื่อง
4 ถึงจะมีภารกิจที่ไม่มากมายแต่ก็ เอาเหงื่อ ออกได้นะครับ ชุ่มกันทั้งตัวเลยทีเดียวนะฮะ ก็จบการฝึกในวันที่ 4 ครับผม
ตรงนั้นเลย